งามบ่แบบนี้
เอองามแบบ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เขากะอยู่บ้านนาฮีนะครับเขากะมาเตรียมงานนะครับ น้องพังก็เตรียมซ่อนเตรียมถ้วยเตรียมบ่วงอยู่นะครับ มื้ออื่นก็จะเป็น งานดองนะครับ สวัสดีครับน้องพัง
สบายดี
โอ้
เตรียมถ้วยแพ็คถ้วยแพ็คอย่างไว้มื้ออื่นตอนเช้าประมาณตี 4ก็คือเริ่มยายเบียร์ยายหยัง
อืม
ก็คือเราต้องเฮ็ดไว้ตอนนี้เรายังมีเวลาบ่หลายเด้
อ่า เออ
แมลงก็สิพากันเฮ็ดกินลวกข้าวปุ้นอีหยังแมลงนะ
อืม อาเบียร์ เบียร์ยักษ์ดังเนี่ย
เบียร์15แล้วก็แบบพาพี่น้องมาช่วยอย่างนี้มาช่วยเขาเขาก็ช่วยเอาคืนทีนะ
ปาด
เราทั้งเบียร์
15เนาะ
แม่ทั้งเหล้าแน่เบียร์แน่แล้วกันน้ำบานแน่
เบียร์ลังอะไรเนี่ยพัง
เบียร์เหล้าเท่าไหร่ล่ะ
225,000
ลังละ300บ่ ประมาณ300เนาะ
225,000
200 ปลาย
ล่างนึง225,000
200ไปเนาะ
เขา300 300 ปลาย 400ไปเลย
400 บ่
เออพอบ่
เขาละ400
มีไทยลังละ600-700
เขาละ400
งานแต่งน้องคำนางเดี๋ยว ให้
เอาอีพ่อแล้วก็ออกไปนอก
เทให้ เดี๋ยวผมสิไปคนเต้นนะครับพี่น้อง
เผื่อเขามาช่วยเขาละซาวปลายล่างครับ
แม่น
เดี๋ยวเสียเบิ่งคนหนึ่งบ่เห็นหน้าเห็นตากันด่วนแล้ว ด่วนมาได้แล้วเหรอ
คือ น้องแก้วตั้งแต่เฮาปีกายนี่พุ่น
ฮะ
ตั้งแต่เฮาช่วงเฮามาดำนา ปีกายนี่เลยไอ้
ว่า FC ก็ถามหาหลายเลยครับ
แม่นวันนี้น้องแก้วก็ได้มาช่วยงาน
เนี่ยเดี๋ยวเบิ่ง
แพ็คถ้วยแพ็คหยัง
แต่เขามุยลุยอยู่พี่น้อง
แม่น
มาบัดนี้เป็นสาวอะเด้บัดนี้นะผมใส่เบิ่ง
ใครที่จีบก็มาจีบเด้อ
ไม่จีบรถ
ยังตอนนี้ยังโสดอยู่
สวด เดี๋ยวใส่เบิ่งหน้า น้องแก้วสวัสดีสบายดี
สบายดี
ฟ้าเป็นสาวแล้วหัวตะวันตะเวียกมันบ่
แม่
หากว่าแต่เห็นงานอยู่เวียงจันทน์
เออมา งานแต่งใหญ่เนาะงานดอง เป็นสาวแล้วเด้พี่น้องบัดนี้ สิกลับเมื่อใด
อันเลี้ยวดองเลาะเลี้ยวดองเอื้อยแต่ที่ได้กลับ
สิกลับเวียง เอา ไอ้ดองใหญ่นะครับมาซอย งานมาตะบุญเดือน3หมุนเนาะ
แม่
มาตะบุญเดือน3นะครับวันที่อะไรบุญเดือน3เหรอ
บนเงินสามวันที่
วันที่ 22 21 22
21 22ค่ะ
อืม แท่งซีสิมาหมุนแรงเนาะ
แม่
เนี่ย
แม่น แล้วสิมาทำไมย่าเพิ่น
อ๋อมาน้ำยาเพิ่นนะครับ
ไม่ย่าเพิ่นกับสิมาดองเพิ่นก็เลยขี่พาขี่รถสำเพียวมาล่ะ
อ๋อสิมาดอง แม่น
มาขี่รถสำเพียวมา ลูกมันจึงบ่ล่มแฮง
นะครับสามพี่น้องเพิ่น สามพี่น้องอันนี้ น้องแก้วแก้วคุณมีแล้ว
น้องแก้วคุณมีลูกของป้า
ไอ้น้องคำนางน้องคำผาง
ของป้า
อันนี้นาคือกันเลยเนาะอันนี้นี่ตันมากับไอ้โจ้เนี่ย โจ้เอาหลานนะครับโจ้เอาหลานเดี๋ยวผม
เอาละ
ที่ไป ค้นเตียนก่อน
แม่น
ให้ผู้หญิงคนเดียวนี่ครับเดี๋ยวผมเพิ่นออกไปแล้วล่ะเดี๋ยวผมสิตามไปเดี๋ยว
น่าจะออกไปทางหลังขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
ไป ให้เพิ่นเตรียมเครื่องเตรียมของนี่นะครับ นี่ โอกาสผมก็สิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องไปชมให้หลายที่สุดนะครับพี่น้อง งานแต่งก็ตะคุกตะคักเนี่ยนะครับพี่น้องมันยากหลายอย่างเทิงเฮามีลูกน้อยนำนั่นล่ะ
แม่นก็เลย
ท่านว่า
บ่ได้เฮ็ดเวียกเต็มที่หยัง
ท่านได้เต็มที่มันนะ
ก็เฮ็ดก็คือแบบที่แหละ
แม่น ต้องฟังละ
คนนี้เอาให้จัง
ยังทันได้อาบน้ำอยู่ตื่นเช้าขึ้นมากันยานะครับ เดี๋ยวผม ขอตัวไปขนเต็นท์นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง ผมก็สิออกเดินทางไปเซบั้งไฟนะครับ พ่อเฒ่าผมก็ไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ช่าง โอ้จัดการอย่างเงี้ยในช่างไง เอาสาวจอยครับสาวจอยเป็นเฮ็ดเฮียนใหม่
ได้เดี๋ยวนี้
ไปเอาเต้น โอ้เป็นช่างปูนพร้อมตัวนี้ โอ้นะครับ โอเคอันนี้
สร้างได้นี่ได้
<laughs> เฮ็ดเฮียนใหม่
เที่ยวไม่มาเนาะ
บ่ยากเวียกครับ
มาดอกนี่ได้
แม่น ยากเวียกเดี๋ยวผม ไปเพิ่นเต้นใส่เพิ่นครับ
เออ
นี่ก็เป็นเฮียนงานดอกเฮือนเฮียนหลังนี้ เฮียนอาดอกข้างผาง
ได้แต่ง กับน้องมันหมาย
ก็สิได้
เฮ็ดนาเฮ็ดไร่
ขนเต็นท์ข้ามเรือนะครับใช้เรือมา เพราะว่ารถอีแต๊กข้ามบ่ได้ช่วงบุญเดือน 3เพิ่นยังข้ามได้อยู่นะครับพี่น้อง
คันใด กับน้องคนนี้ สาวนายสิว่าจังใด อยากมาสู่ขอ สาบานนาย คันเว้าอีหลี
ตอนนี้เฮาฮอดทางลงเซบั้งไฟนะครับพี่น้อง แล้ว บ่รู้ว่าเพิ่นขนเต็นท์ข้ามมาไปนะครับ งานแต่งนี่พร้อมกันเลยนะครับพี่น้องมีแต่ญาติพี่น้องกัน โอ้โห มาแล้ว ก็จะมี เพิ่นเอามาเป็นชุดเลยนะครับมีเต็นท์มีโต๊ะมีเก้าอี้นะครับ มีถังน้ำแข็งอหย่างหลายๆอย่าง นะที่ทางคุณ ใช้เรือข้ามนะครับจะทุลักทุเลเนี่ยอยู่
แต่น้อง เนื้อทองอย่าได้ ทำ น้อง
โอ้ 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 นี่ครับพี่น้อง มีแท็ก 3 คัน โอ้ โอ้ บ่าวแดงก็มาตอนนี้ ผู้บ่าวนาฮี
มันถ่านะผู้บ่อนเหยียบ
น้องชายก็มา
ลงคันหนึ่ง
นี่แหละครับพี่น้อง ก็ฉีด เอาข้ามไปได้ก็ยาก ก็สิตั้งเต็นท์ตั้งโต๊ะนะครับ เดี๋ยวผมขนซอยน้องๆ เพิ่นก่อน
แม่เห็นรถ
น้ำเลิก แต่กี้มันก็บ่เลิกปานนี้
ไม่เอา
อยู่ฝั่งพุ้นก็มีนะครับ
สองคน แม่นอน
นี่เอาเล็ก
พอแล้วไปใส่
ตัวนั้นมันจะบืน จะโหลดลง เชือกมัดได้เล็กนี่ได้
ยาวเกินนะ ไปปลดนี่นะ
โอ้ย บ่อสอดกลางที่
เอาเอาเดียวมันอยู่บ่นั่นบ่
อัน เวียด ยู่โต๊ะ ยู่ตั้งนี่มาพี่ เอานี่สอดกลางนี่ สอดข้างนี่ ยู่มา ยู่มาติดจำตัวนะ
มันอยู่ได้เลยนะ
อยู่ได้ มันหนักจริง
ที่ผมโอเค
มันเป็นของเถื่อนกลาง
เออ
เอา
เอาสอดนี่ สอดมือ
บอกไป ถ่ายเพื่อ
ความ มือคนละสอดได้ปะ
ว่าถ่ายเพื่อความสุข
ผมมีไผ
ขี่รถถ่ายเรือเลยนะ เพื่อไปคนลงเนี่ย
เอาข้อนี้เด้อ ไม่ใช่ข้อเดียวเลย
ตัดมากเลย เดี๋ยวเอา เอารถไถข้ามนะครับพี่น้องเบิ่งน้ำตอนนี้ พูดอ่ะ เกียบมิดล้อรถไถข้างหน้านะ สองคันเลย <laughs> วัยรุ่นนาฮีนะครับพี่น้อง M88 นะครับ คูโบต้า M88 ข้ามเซบั้งไฟ ล้างรถพร้อมพอดีเลยเนี่ย คันนี้บ่มิดปานใดนะครับ คันนี้สิใหญ่กว่า คันทางหน้าน่าสิ M70 นะ ทางนี้สิเป็นขัวจมนะครับพี่น้อง รถเฮาจักคันนี่เวียด รถเฮาจักคัน เอามา ส่ำนี้บ่ ของเฮามีอีกบ่เนี่ย เบิดไป เอานะครับบัดนี้ เพิ่นก็สิเอารถขึ้นหมดแล้ว บ่รู้ว่าสิเทกระจาดบ่ได้พี่น้อง ถ้าเบิ่งกัน <laughs> ลุ้นกัน โอ้ นี่เป็นขัวจมนะมันบ่
จมลิฟต์แล้ว
โอ้ นี่นะ มันก็ข้ามมาได้แล้วรถเนาะ ขัวจมนี่ครับ ไป ฟังคุณสิเรียกเก้าอี้ แต่สิเต้นอีกหลังหนึ่งนะครับ เก้าอี้ มันจะได้อยู่บ่เวียด ต้องใจกับทาง ไปลุย ออกตัว ไป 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 อยู่ซอย ออกเด้อ ควาย งัว อยู่รถไฟครับพี่น้อง ดักนี่เนี่ย เร่งเลยเร่งเลยมันได้รอบเร่งเลย เร่งไปเร่งไป เร่งเลยเวียดเร่งเลยเร่งเลย บ่เร่งอย่าผ่อนเด้ออย่าผ่อน เร่งเลยเร่งเลยเร่งเลย ให้มันได้รอบ ไปไปไป อย่าผ่อนอย่าผ่อน ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย อย่าผ่อนเด้อ ไปได้แล้วครับ ผมสิไป ขนของใส่เพิ่นทางปุ่น นี่แหละครับพี่น้องกว่าสิได้ เป็นการเป็นงานนะครับสิได้จัดงานยากครับพี่น้อง โอ้ยพ่อเฒ่าผมเอาเรือ สุกเรือขามนะครับ ก็ขั้นตอนคล้ายๆ การขนมันแหละครับพี่น้อง ค่อยเอา ถ้าน้ำบ่ขึ้นก็ได้ใช้รถอีแต๊กนี่นะครับช่วง 2-3 มื้อก่อนน้ำหัวจะขึ้นหมู่บ้านนี่ ว่า ฝูงงัวฝูงควายก็มากินน้ำนะครับ ฝูงควายอยู่ข้างบน ฝูงงัวอยู่นี่นะครับ เพิ่นก็ ข้ามไปข้ามมาอย่างนี้นะครับสัตว์ นี่นะครับพี่น้องไฮไลท์ของบ้านนาฮีก็คือ ข้ามสะพานใหม่นะครับ หรือ ภาษาลาวเอิ้นขัวนะครับ ข้ามขัวใหม่นี่ ไป มาแรกๆกับ บ่าววุฒินะครับผมก็เสียวอยู่ ขี่ไปขี่มาก็ลึงนะครับพี่น้อง ลึง ชาวบ้านมันก็ มาล้างรถนี่นะครับ ยูเซ่นี่ ล้างรถยูเซ่ ญาติพี่น้องก็มาซอยกันดีนะครับพี่น้อง มาขนไป ซอยกัน ปลาตัวนี้ อ๋ออันนี้เลี้ยแต่เก้าอี้วะ เลี้ยแต่เก้าอี้วะ เอาพระขวัญ พระขวัญก็มีเนาะ อันนี้คือบ่เอาลงเวิร์ดนี่ปลา
มันบ่ลงมันน้ำยังไหล น้ำแห้ง
ปลาสิแบกไปยังไงนี่
ไป
บ่ เราก็ไป จมฟองใส่กันครับพี่น้อง ตั้งก๊อกนี่ละ ใส่กันเพื่อเล็กละหน่อยก็แล้ว
ได้พบคนดี สาวบ้านในคนงาม อายอยากขอถาม คนงามมีแฟนแล้วบ่ อยากมาควงแขน เป็นแฟนกับน้องคนดี ขอฝาก กับสาวนาย ผู้น้องคนดีหักได้บ่นาง ถ้าอายได้หัก ก็คือสิดีใจหลาย ได้แต่งกับน้องมันหมาย สิพาเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ สิพาน้องสร้าง นาแซงและทางนาปี คันใดกับน้องคนนี้ สาวนายสิว่าจังใด อยากมาสู่ขอ สาวบ้านนาย คันเว้าอีหลี อายสิคืนมามัน ถามพ่อแม่น้อง เนื้อทองของน้องจอมขวัญ อายสิมามัน อย่าเปลี่ยนใจเด้อน้องนาง ออกพรรษานี้
ฟังพุ่นนะครับ เดี๋ยว
คนดีอายสิไปขอ
ไปฟังพุ่นนะครับ ไปฟังพุ่น อันนี้ก็จะเป็นเจ้าบ่าว
ให้น้องคอยรอ
เจ้าบ่าวไทยบ้านหมันนะครับ
อย่าหลายใจเด้อน้องนาง
เจ้าบ่าวแฟนน้องคำผาง มาบ้านเดียวกันมันเลยจัดพร้อมกัน การไปการมามันยากนะครับพี่น้องมันเลยจัดพร้อมกัน
สิหัก แต่น้องเนื้อทอง
80 กว่าโล
อย่าได้
จากนี้ไปบ้านหมัน
เหหัน
แต่บ้านอยู่ติดกันนะครับพี่น้อง
น้องอย่าแปรฝัน
ประมาณ10โลละ
ให้รอวัน
แต่มันต้องอ้อมนะครับเพราะว่ามันมีเขา
แต่น้อง มาย
7หน่วยมาสั่นผู้7หน่วยเพิ่นว่า ผู้7หน่วย บ้านใกล้กันแต่ส่งไกลนะครับเพราะว่ามีภูเขาขันนะครับ เราก็จะมีขนของฟังพุ่น
ตอนนี้เราก็ขนโต๊ะขนเต็นท์ลงจากรถ
อยากมาสู่ขอ
โอ้ยโจ้
โอ้
สาวบ้านนาย
ค่อยๆเด้อ
ได้ปะ เอาไป
คันเว้าอีหลี
โอ้โห ระวังเตะระวังเตะ
อายสิคืนมามัน ถามพ่อแม่น้อง เนื้อทองของน้องจอมขวัญ อายสิมามัน อย่าเปลี่ยนใจเด้อน้องนาง
คนเข้าไปพุ่นก่อน คนเข้าไปพุ่นเลยเอาลงแหงซื้อ
ออกพรรษานี
คนไปเลย คนไปเลย
้
ไปพุ่นละเขาเอาลงแหงซื้อ
คนดีอายสิไปขอ
เลี้ยว
ให้น้องคอยรอ อย่าหลายใจเด้อน้องนาง
โอเค โอเค
สิหักแต่น้องเนื้อทองอย่าได้
โอเค
หัน น้องอย่าแปรฝัน ให้รอวัน
ชาวบ้านตะบันรัฐบาลนาเดียดมันบ่
แมน
ชุดละเท่าไหร่เนี่ย
ชุดละ400,000
แสนกับ800วะ
สอง800กว่าบาท
800กว่าบาทเนาะ มี มีเก้าอี้มีโต๊ะ
แน่แล้วก็มีผ้าปู
มีเต็นท์ผักปูครบเนาะ
แน่แล้วก็อีหม้ออีพ่อเราเสาอันเสาหม้อแน่แล้วก็ทางน้ำแข็ง
โอ้
น้ำแข็ง
น้ำแข็งเอามาพร้อมนะครับ น้ำแข็งเอามาพร้อม
จ้าก่อน จ้า ไปใส่ลูกไปใส่จ้า อาจ้าหน่อยจ้าหน่อยจ้าหน่อย จ้า เมื่อยปะ หาพ่อปะ จ้าก่อนจ้าก่อน
นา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 
จ้าจ้าก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ
จ้าก่อน
ให้เท้าอุ้มไป
บ่ให้อุ้มเลยบ่ให้ไปอุ้มเลย
คือให้เท้าดิอุ้มอยู่
ให้อุ้มอยู่เขาบ่ให้เห็นหน้าให้เห็นหน้ามันก็บ่ให้อุ้มคือเก่า
เอา คือเป็นจังซั่น
ยัง
บ่
ขึ้นมันบ่
เปียก
ยังเปียกกันมันบ่
คือเหรอ
มานับเบิ่งก่อนบ่ นับเพราะว่าแบบเวลาเฮา
นับก่อนนะ
แบบ แม่นแบบเวลาเฮาส่งคืนก็เฮาจะฮู้ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่หั้นน่ะ
แม่น เช็คให้มันละเอียดเลย
เฮาต้องนับ พนางนับแล้วจดใส่เจียไว้ล่ะจดใส่กระดาษไว้
มีไทยเขาเฮ็ดคือกันล่ะ หึ นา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  มักอีแตกเด้อ เวลาอยากคืน
ไปใช้ ไปไปที่เดียว
เอามา เอามา ตอนนี้เขาเกิดเรียกเห็ดหูหนูนะครับเขาซื้อหมู่บ้านเท่าไหร่นะ
140,000
140,000ครับ สาวแก้วครับ
โลนึง โลนึง95 แต่ว่าเอาครึ่งโล140,000
สาวแช่ ปอกเห็ด
ครึ่งโล
ครึ่งโลเว้ยนี่
เออ
140,000
เออ
ครึ่งเอาโลนึงกับครึ่งอีกโลครึ่ง
ใหญ่ใหญ่ก็ใหญ่พางแล้วบัดนี้คนนะ
โลครึ่ง
<laughs> หน้าขาวปุยลุยเลยวันนี้ก็สาวแช่ก็เป็นสาวแล้ววันนี้
สาวแล้ว
สาวเด้อวันนี้
โลครึ่ง ขนาดบ่ไหว
ฮะ
3 โล3 โลมันก็หลายโพดเลยมันบ่แม่นเท่าเฮ็ดนี่เนาะยังผักแครอทอีก
อืม
มันหลายอย่างอยู่
แก้วจักปีแล้วปีนี้
ห้า
15แช่เท่าไหร่ แช่จักปีแล้ว
จักปี เออสี่
ผู้ใดเกิดก่อน
แล้วนี่แหละเกิดก่อน
14น่ะ
แก้วเกิดก่อนบ่
แก้วเกิดก่อน
เออแก้วเกิดก่อนเนาะ
นอนแล้วนี่
เอาใส่น้ำมันก็
จุบไม้น่ะเห็น
นั่นคือเก่าเนาะ
นั่นล่ะ อันนั้น ไม่ให้บ่ได้บ่ละสีกตัดอย่างนี้เขาก็เอาเข้าปากบ่ได้ใหญ่
คือเก่าเนาะ
อืมเอาเลยตัดอีกแล้วว่ามันเขาก็เปิดเทิง
แม่นบ่ ฉีกบ่ เออ
ก็บ่เฮ็ดนั่นบ่จิกมันก็บ่เป็นมันใหญ่
มันใหญ่โพด
น่าจะชอบนี้ตรงใหญ่
พางกัน
ใหญ่แฮงโพด
แปลง
กินจะเอาเขาได้แล้วเนาะกระดอก
กล้วยลูก
จิกนี่ได้ไหมเนาะ
กล้วยลูกนะครับ
ตอนนี้พอดี
แล้วผมก็สิกล้วยลูกให้
สั่นนิ้ว
ให้น้องผางเฮ็ดซอยหมูเพิ่น
ยังบ่หลับติล่ะ
รับแล้ว
ฮะ
หลับแล้วไปยังจิจิจิ
เนี่ยมันตื่นนะ
นี่ครับนี่
เอามือตาขึ้น
เฮียนหลังขุนอยู่บ่ได้เนาะฮ้อนเนาะ
ฮ้อนแห้งฮ้อน
เฮียน อยู่บ่ได้อยู่พุ่นเฮียนเฮาอยู่พุ่น
ยังไปแล้วยังไปตัดแล้วยัง
แม่เฒ่าผมมาแล้ว
นอน
นอนแล้ว
มันยังนอนที่
แม่เฒ่าผมมาแล้ว
เช้ารวมเดียวอยู่กันยัง
เออ
หน้ามันนอนแล้ว เขาจะ
ผู้สาวน้อยครับบ้านนาฮี
ก็สิเฮ็ดแบบนี้เอา เก็บท้อง
ที่พาจะเฮ็ดกินได้ลูกกินข้าวง่าย
ไอ้พอมันสิเห็นเป็ด
เฮ็ดเป็ดบ่
แม่นเราเห็นเลือดแปลงอยู่ตัว
เออ
ว่าละว่า
เออ
เขาไปสั้นกันนั้นปลานะซื้อปลายังไง
ปลาใน
ปลาในบ่
ปลานิ่น
ปลานินโอ้เสื้อมัน
เด็กเป็นกระตาเลย
ตัดตัวนี้มาใส่ตัวนี้
พี่น้องได้เป็นกระตา กะละมังเลย
จิกเอาก็ได้บ่เห็นใหญ่อะ
มันไงจีกจีกบ่วันนี้
เออจิกแล้วก็ไปล้างอีก
สาวแก้ว แล้วดองเอื่อยมันก็สิลงไปเฮ็ดเวียกไปทาแขกนะครับ กันว่านอนอยู่นี่นี่ ผมกวยลูก
ดอนอันเฮ็ดนั่นนี่บอนเนี่ยอันอีฟางมันเฮ็ดกินนะตอนนั้น <laughs> เป็นตายหมดอยู่ว่าเอออีฟางกับอีคำนางเลยนี่เนาะไปสอยน้อง
มึงเห็นบ่
เออ
เห็นอยู่ใช่
เห็นอยู่ในโทรศัพท์มัน
ฮะตอนไหน
โทรศัพท์ไฟลา
เอากันอ้ายถ่ายเอาน้องกับคำนางเนี่ยคำมันเห็นมันก็เลยไปคำพางนี้คำนาง
โอ้แม่นแล้วเจ้าไปเบิ่งเจ้าเริ่มแม่นเลย
เจ้าไอ้น้องเนาะลาวะ
แอน
โทรศัพท์อีลามัน
นี่แหละ
มันไปให้เรียกทางไหนอะไรน่ะเนี่ย
อยู่ที่แขกนี่เด้
นี่น้ำโกบ่
บ่ได้อยู่ผู้เดียว
อยู่คนเดียวมัน
กับเขาเดือนล้านปลายหนึงล่ะ
เพชรของแก้วนะครับพี่น้องแม่สีเลือน
ก็ให้ขึ้นมาล่ะกันมาให้อยู่
มิดสิ
ให้ขึ้นมาไปเฮ็ดเวียกน้ำพี่มันไป
สาวแช่ครับสาวแก้ว
เออไผ่มันไป
อันนี้เห็ดหูหมูเราจะเอาไว้ผัดใส่เนื้อหมูกับใส่แครอท
เออ
ไปปลูกกันยางอันนั้นปลูกอันนั้นนะเบี้ย ยึดกันนะ เดือนละ4 ล้าน
อันนั้นอีน้องมันน่ะอย่าไปสาวเด้อนี่เนาะ อีน้องมันน่ะนะ
อืม ไปเช้าแล้วมามันบ่ไปทางใดฮะดองมันก็บ่
บ่ไป
บุญ
อยู่ในเฮือน
โยอย่าเอาเข้าข้อเอาเข้า
หมูกับงัวนะครับ เพิ่นเอามาซอยดองอยู่
จับผู้ยากฮะ
มันๆนะครับ เฮ็ดดอง
มาตีฮุบไว้อยู่หั่นละ
60 กิโล
อะไรนะผมจะไปจับเป็นอาสา
ปิดเจ้แล้วก็ได้มัดแล้ว
อ่ะ
มัด มัดเนี่ยหมูอยู่
โอ้ย
ตุ้ย
<laughs> อันนี้เป็น ลูกอ้ายน้องคำพังลูกคำผุย
ธรรมดาแล้วง่าย
พันกอะไร
เอามีตัวเดียวนั่นเลย
ทิ้งก็ละ
เอาหนู
เมื่อย อันนี้ยังมันเอามาปะลำกูยังจนเม็ดมือ
ฮะ ฮะ
จนเม็ดง่าย
มาแล้ว มีหมูมาเปลี่ยนหาไปแล้วเรียก
แค่นี้ดอกมันบอกนะฮะ
คือนี่
อุ้มลูกมาใส่กัน อันลูกสาวแห่งสี
มันมีเองมาไหน
ป้ามา
มา
นี่จะญาติพี่น้องครับเนี่ย
ตามลุงของบ้านเรา จะไปเมื่อบ้านนี้ เมื่อไรเชื่อละปีนี้สามเทื่อ
นี่ได้บอก
แต่ยังจืดเลย ถามลุงน้องว่า
พี่น้องความหนาความตาเลยนะครับ
อุ้ยได้หมูนะ หมูนะ
ว้าย กัดอยู่บ่
กัด
ว้ายสร้างว่าเนี่ยครับมันยังอยู่ใกล้หมู ไหนอีหล่า อีหล่ากินข้าวปะ นี่ห่าง เพิ่นยังงงนะครับพี่น้องงงอยู่ ตื่นนอนไหม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้นะครับพี่น้อง ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่ให้การรับชม คลิปวิดีโอจบผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับไปพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย